ฮัลโหล ทุกคนกำลังเห็นไหมว่ารถไฟเนี่ยกำลังมาข้างหลังเราอยู่นะคะ เดี๋ยว แสงมันย้อนนะคะ นี่นี่นี่ นี่ อยู่ข้างหลังกี้นะ เห็นไหมคะ ในช่วงเวลาที่เรากำลังรอรถไฟอยู่นะคะ รถไฟเรายังไม่มาแล้วก็ถ่ายขบวนคนอื่นไปก่อนนะคะ เมื่อกี้ได้ยินเจ้าหน้าที่แว่วๆบอกว่าเป็นขบวนเจ็ดหนึ่งนะคะ จะวิ่งขึ้นไป จังหวัดทางแถวแถวโซนทางทางอีสานนะคะ ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ แต่ไม่รู้จังหวัดอะไรนะ เดี๋ยวจะให้ดู เดี๋ยวรถไฟกำลังจะเข้ามาที่ชานชาลา นู่น <laughs> ถ่ายไว้ถ่ายไว้ เป็นเขาเรียกว่าเป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งในการที่เราได้มีโอกาสได้มาท่องเที่ยวโดยวิธีการนั่งรถไฟนะคะ นี่ จริงๆน่ะ ถ้าเราข้ามไปถ่ายที่ชานชาลาฝั่งนู้นมันก็จะใกล้กว่านี้นะคะ แต่ไม่เป็นไร อย่าเสี่ยงดีกว่านะคะ นู่น เห็นไหมมาแวว มาแววนะคะ จอดแวว
ที่นี่สถานีอยุธยาที่นี่สถานีอยุธยา
ได้ยินเสียงไหมคะ ที่นี่สถานีอยุธยานะคะ นั่นไง
ผู้โดยสารเข้าสู่รถที่สถานีอยุธยาตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วนรถที่จราที่ สามรถด่วนอิสลามที่ขึ้นขบวน เจ็ดหนึ่งรถไฟฟ้าต้นทางกรุงเทพปากช่องนครราชสีมามาสถานีอุบลราชธานี
เห็นไหมคะ
ขบวนนี้ออกสถานีอยุธยาและลงสถานี
หนึ่ง สองสามสี่
จุดทางบ้านภาชีสระบุรีจุดทางแก่งคอยเป็นสถานีต่อไปครับ
มีทั้งหมดสี่ตู้นะคะ มีทั้งหมดสี่ตู้
เดินข้ามชานที่สองรางกลางนะครับหรือรางด้วยครับมีรถก็เทียบชานที่สองรางกลางครับเดินข้ามชานที่สองรางกลางนะครับ
นะ
หรือรางด้วยครับมีรถวิ่งผ่านชานชาลาที่สองรางกลางครับ
คือกี้อยากจะพยายามถ่ายในส่วนของรถไฟของประเทศเราเอาไว้นะคะ คือในครั้งหนึ่งเราได้มีโอกาสได้มาใช้บริการรถไฟนะคะ ซึ่งเอาจริงๆนะ ประเทศเรานี่ถือว่าเป็นวินเทจของการใช้บริการรถไฟมาก ไปแล้วรถไปแล้ว บายบายรถไฟ นะ โอ้ หนึ่งสองสามสี่มีสี่ตู้นะคะ เห็นไหมคะ รูปเด็กเล็กแดงที่ใช้บริการรถไฟกันเต็มไปหมดเลยนะคะ นี่คะ โอเค ก็ อ่ะตกใจนึกว่ารถไฟเรามาไม่ใช่นะคะ อันนี้เป็นรถไฟเขาเรียกว่าขนพวก ที่เรียกรวมๆว่ามันเป็นรถไฟขนสินค้าแล้วกัน นี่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 ดูใกล้ๆ อืม เห็นไหมกะจะถ่ายขบวนเดียวได้สองขบวนเลยนะคะ นี่ เขาขนรถเป็น เป็นเครื่องจักรของรถไฟมั้งคะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน นะ โอเค โอเคนะคะ นี่ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีอยุธยา ก็อย่างที่บอกว่าในช่วงเวลาที่เรากำลังรอรถของเราอยู่ เราก็เรื่อยเปื่อยนะคะ ถ่ายไปเรื่อยเปื่อยนะคะ ก็เดี๋ยว รอต่อไปนะคะ <laughs> รอต่อไป เพราะว่ามันเขาบอกว่าเลทจนถึงระยะเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที ไม่เป็นไรค่ะ คือ คือก็เรามีเวลาให้กันกับ เอ่อ ที่ ที่เป้าหมายที่เราจะไปหลายวันอยู่นะคะ ไม่เป็นไร ก็ถือโอกาสได้ มาเรียนรู้การใช้ชีวิตของคนที่เขานั่งรถไฟอะนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย ซึ่งกี้ก็เออ มันก็ชิลๆดีนะ มันก็เพลินๆดีอะ สนุกดี แล้วก็ อยากจะบอกว่าของกินบนรถไฟอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าเราขึ้นไปบนรถไฟเขามาของมาขายอะไรก็อุดหนุนเขานะคะ เป็นการกระจายรายได้ เพราะตอนเนี้ย ทุกประเทศนะคะ เกิดปัญหาโควิดอยู่ใช่ไหมคะ กี้มองว่าตอนนี้คนไทยเที่ยวในประเทศไทยนะคะ ก็ คือเราก็ต้องช่วยกันในประเทศเราก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวทุกอย่างมันก็จะผ่านไปแล้วมันก็จะดีขึ้น ไม่ต้องนั่งรอว่าเอ้ยจะมีวัคซีนมาเมื่อไหร่ เราต้องป้องกันตัวเองแล้วก็โปรเทคตัวเองในทุกๆอย่าง ใส่แมสใส่แว่น ล้างมือบ่อยๆ แล้วก็เว้นระยะห่าง ซึ่งเป็นสิ่งที่ควรจะต้องทำอยู่แล้วนะคะ เพราะนั้น ก็เอาใจช่วยทุกคนนะคะ เดี๋ยว กี้จะไปนั่งรอรถต่อละ เพราะถ้าพลาดขบวนนี้ไปก็ ไว้ไปพรุ่งนี้ละกัน <laughs> วันนี้ไม่ไปแล้วนะคะ โอเค บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันที่เมืองละโวนะคะ สำหรับวันที่สามที่เราจะไปกันที่นั่นนะคะ ตามกี้มานะคะ โอเคค่ะ